สวัสดีค่ะทุกคน
ยังไม่มีใครมา แป๊บนึง
ก็พูดไปได้เลย
เอาพูดไปได้เลยมันเก็บไว้
เดี๋ยวก็ค่อยเก็บไว้ไลฟ์กัน
เออ ก็จะบอกทุกคนว่าจิ๊บปลอดภัยนะคะไม่ไม่ต้องเป็นห่วงหลายคนที่เป็นห่วงว่าเอ้ยเมื่อกี้แบบอยู่ในพารากอนหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ปลอดภัยปลอดภัยทั้งหมดทั้งคุณเอ็มคุณกี้คุณ
หญิง
แล้วก็
ไม้
ที่ทำงานอยู่ข้างในพารากอนแล้ววิ่งมาเมื่อกี้
นี่ก็คือเพิ่งวิ่งมาเมื่อกี้คือเมื่อกี้ คือเราอ่ะเข้าไปในห้างจังหวะดีมากคือเราอ่ะพวกเราอ่ะคือ
เออ
คือพอเข้าไปในห้างอ่ะเราก็เห็นว่าคนอ่ะเหมือนมีคน
วิ่งมา
วิ่งออกมา
เราก็นึกว่ามาหานักแสดงแบบมารับนักแสดงอะไรเงี้ยเพราะมีงานช่องไง
เพราะว่ามีงานช่อง
เออแล้วแต่บอกเลยว่าแบบทุกคนที่แบบ
ในทวิตใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆจิ๊บตอนนั้นคือน่ารักมากคือแบบช่วยกันหนีช่วยกันให้ข้อมูลช่วยกันบอก
ฮัลโหลแม่
แต
หมดเลย่
แต่ที่อันนี้
เนี่ย
ว่า
นี่ไง
แม่แม่คือ
เนี่ย
นี่ไง
อยู่อังลีเหมือนกันแม่อังลีน่าจะรอดแล้วพี่เต้อยู่อังลี
ระวังนะ อ้าวเต้อยู่อังลีเหรอเต้
อยู่บนรถเหรอเธออยู่กับพี่จิ๊บเมื่อกี้ฉันวิ่งหนีกระสุนค่ะ
อ๋อฉันหนีกับกี้มา
ในพารากอนค่ะอยู่กับจิ๊บปกค่ะ
เขาบอกว่าจากการตรวจสอบภาพวงจรปิดวงจรปิด
เออแล้วออมสุประชุมอยู่สแควร์วัน
คนร้ายสวมเสื้อผ้ารัดกุมสีเข้มกางเกงสีกากี
แม่แม่ท่านนี้ก่อนกูไลฟ์ไลฟ์พี่จิ๊บไลฟ์อยู่
สวมถุงมือใส่รองเท้าบูทสีดำเหมือนเพิ่งเหมือนจะมาเตรียมตัวเลยอ่ะ
ก็เอาเป็นว่า เป็นกำลังใจให้ตำรวจมาหรือยังเหรอตอนที่
ไม่เห็นนะ
ตอนนี้ปิด
ยังไม่เห็น
บีที เอส แล้วคือตอนนี้เขาปิดห้างเขาเลยไล่คนออกมาไงแล้วคนมันหนีตายอ่ะไม่ใช่ฝนตกไม่ใช่
ใช่เขาเลย โอ๊ย
อันเนี้ยคือเขาเป็นทั้งคนในรถเนี้ยเป็นจริงเพราะตอนที่วิ่งออกมาคือ
panic เป็น panic
โอ๊
ปืนเสียงปืนอยู่ข้างหลังแล้วก็ไล่ยิงมาจากข้างหลังเลย
ย โอ๊ย โอ้เป็นห่วงทุกคนตอนนี้ที่อยู่ในห้างอ่ะเพราะเราว่าคนออกมาไม่หมดแน่ๆเพราะว่ามันแบบมันเร็วมากอ่ะมันไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ
ไม่แต่แกเก่งมากที่แกวิ่งออกมา
ใช่คือบันไดหนีไฟพารากอนอ่ะคือคนเบียดออกมาแบบเหมือนแบบรูอะไรสักอย่างที่แบบวิ่งออกมากันอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วก็อี
ไล่เขาบอกไล่ยิงทุกชั้นจ้ะไม่ไม่มีชั้นไหนคือไล่เขาเดินไล่ยิงทุกชั้น
เชี่ย เชี่ยน่ากลัวมากอ่ะ
ปิดห้าง
ของ ของเราอ่ะของเราได้ยินเสียงอ่ะตรงชั้น
ชั้น
ชั้นชั้นเอ็ม
ชั้นเอ็ม
เราชั้นชั้นหนึ่งเราชั้นหนึ่งเราชั้นหนึ่งฝั่งนอตซึ่งก่อนหน้านี้
ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง คนร้ายผู้ชายค่ะตอนนี้อยู่ชั้นสองยังอยู่เลยอ่ะ
ยังอยู่ โอ้ย
คนไร้
เนี่ย
คนไร้อยู่ชั้นสองนะครับใครอยู่ในพารากอนมีคนบอกว่าอยู่ชั้นสองอันนี้ข่าวกองใช่ไหมเห็นใช่ไหม
ใช่ เออ
เห็นหรือเปล่า
เห็นรูปคนร้ายแล้วค่ะ แล้วตอนนี้จอดอยู่ที่ไหนกันครับอ๋อ
อ๋อตอนนี้บอกไม่ได้แต่ว่าออกมาแล้วครับบอกไม่ได้
จอด
ใครอ่ะ
ขอไม่บอก
ของไม่กลัว
ขอไม่บอกขอร้องแต่ว่าออกมาแล้วไม่ต้องเป็นห่วง
เออ